ชุดเปอร์ผู้เล่น ปี สองห้าเจ็ดสาม ดวงตาสวรรค์ได้รับข้อความจากจักรวาล
หลังจากสามวันของการเจรจาระหว่างประเทศต่างๆ ได้สรุปข้อตกลงแล้ว และตัดสินใจที่จะตอบกลับข้อความจักรวาลว่า
เราจะไม่ตอบกลับ ใครบางคนรู้ว่าถ้าหากเราตอบกลับตำแหน่งดวงดาวของเราจะถูกเปิดเผย แต่ว่าไม่นานก็ได้ถูกโจมตี ท้องฟ้าถล่ม แผ่นดินแตก และมอนสเตอร์นับไม่ถ้วนปรากฏออกมา รีบหนีเร็ว โลกมนุษย์จะได้ล่มสลายแล้ว